โอ้ ก้อยแบบจุกๆเลยครับ อ่าครับแซ่บ ผักตัวนี้มีลูกโดดนะครับ บักแตงแก้มเฮา เขียม่วงครับ แล้วก็เจี๊ยบ พวงอีก ผักใส่ ดอกมะระครับผม ครับ แซ่บๆกับ ผักกาดจ่องครับผม เกลือปอก็มีครับอืม นี่ โอ้ ของแท้เลยครับไป โอ้ ก้อยบักหอยครับผม อ่ะ บักมะระ บักเขือบักพริกลูกโดด แซ่บครับผมอ่ะสวัสดีครับอยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เข้ามา ก้อยบักหอยครับผมแซ่บ เอื่นว่าย่ำจ้ะ ครับ อืมโอ้ต้มบักเขือปอเบิ่งแซ่บขนาดเลย หิวข้าวครับมันนะหิวคู่มือ ทำได้ยำได้แต่หิวข้าว อือหือ อืม เริ่มจาก อืมหยอกอะไรครับ หิวข้าวผมยำหอย นี่ โอ้ข่าตะไคร้ครบเลยครับ บักเขือเปราะ ใส่มดแดงนี่แซ่บนะครับเนาะ อืมหอมตะไคร้ อืม ครับ เป็นมันๆครับ ดอกกระเจี๊ยบ ขาดบ่ได้เด้อ กินกับก้อยกับลาบลาบดิบลาบสุกแซ่บขนาดนี้ เกลือม่วงก็ชอบ แซ่บมาเลยครับมา โอ้ บาทสุดท้าย มาครับ ยังมีหมูมาหาหมูกินน้ำครับ ขอบคุณอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม แซ่บนะบาทสุดท้าย โอ้โห นี่ก็บอกแจ่บ ต้องตัวนะครับ อืมขอบคุณครับ